คุณผู้ชมสาวหวึ่ง Channel นะคะ วันนี้สาวหวึ่งอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดอยุธยานะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
กัดไปไหน
ทางขึ้นเจดีย์นะคะ วันนี้สาวหวึ่งไม่ขึ้นไปค่ะ วันนี้มากับครอบครัวนะคะ คุณผู้ชม นี่คือครอบครัวของสาวหวึ่งนะคะ คุณผู้ชม อาปุ้ยบายบายกล้องหน่อยค่ะ
ไหนมาพี่โทรศัพท์มึงเด้ ให้มากราบไหว้ท่านเออจะได้ได้ของนะ อ๋อไอ้โต้ง
ช่องสาวหวึ่ง Channel นะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมความงดงามของวัดกันค่ะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย เรามาตามรอยอเจ้ากันนะคะ นักท่องเที่ยวก็ใส่ชุดไทยสวยงาม บรรยากาศข้างในสวยงามมากเลยนะคะ คุณผู้ชม สำหรับค่าเข้าชมนะคะ คนไทยก็คนละสิบบาท นักท่องเที่ยวต่างชาติสี่สิบบาทนะคะ
เชื่อถือได้หรือเปล่าเรา He just like give us like a lecture. It's a lecture like, oh, you can see at J D, the J D shape is a little bit like a square.
เออ
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องสาวหวึ่ง Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย